วันนี้ก็เป็นวันที่2ของเดือนกรกฎาคม ปีนี้การเข้าพรรษาเข้าวันที่ 26 27 ของเดือนกรกฎาคมเข้าพรรษาหลัง เดือน8หลังน่ะ ก่อนเข้าพรรษาก็ดีก็ ถือว่าเราจะต้องเตรียมความรู้สึกต่างๆในระบบทำหน้าที่ เหมือนเราจะเดินทางแล้วต้อง เรียนแผนที่ ให้มันชัดเจน ถึงสถานที่ที่เราไม่เคยไปถ้าเรารู้จักแผนที่ มันก็พอที่จะ รู้อะไรได้บ้าง เรามามีส่วนของการศึกษา ที่ถือว่าเป็นการศึกษาในเรื่อง เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติต่อการดำเนินชีวิต ศึกษาในศีลที่เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ของการเป็นอยู่แบบมี ส่วนทำให้เกิดความเรียบร้อย ศึกษาในเรื่อง ของความหนักแน่น ความหนักแน่นความไม่งอนแง่นคลอนแคลน ความที่มีการเป็นอยู่แบบมีความรู้สึก ที่มั่นคง ก็เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นส่วน ให้เกิดความรู้สึกไม่กระ ด้างกระเดือง ไม่กระวนกระวาย เพราะมีความหนักแน่น ศึกษาในส่วนที่ถือว่า ความรอบรู้ ความรอบรู้ ที่มัก พูดกันว่า ปัญญา แต่ปัญญาในคำสอนของพระพุทธเจ้า <coughs> ท่านก็ให้มีความรอบรู้ใน กองสังขาร สังขารเป็นส่วนที่จะต้องรู้จัก สังขารที่เป็นส่วนที่มีวิญญาณครอง สังขารที่เป็นส่วนที่ไม่มีวิญญาณครอง และก็สังขารไม่มีในส่วนวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครอง ภาษาท่านเรียกว่าอุปทินกสังขาร อนุปทินกสังขาร อเนนสาภิสังขาร สังขารการแสดงถึงภายนอกและภายใน อัจฉตาธรรม พาหิทธาธรรม เราก็ต้องเรียนรู้กันบ้าง เพราะเป็นส่วน จะได้ คลาย ปรับตัว ของเราให้เข้าสู่คันลองของ ความเป็นผู้เรียกว่า ทำหน้าที่ อย่างรอบรู้ การศึกษา สิ่งเหล่านี้ก็ศึกษาแบบอาศัยประสบการณ์ ในการกระทำ เอาการกระทำเป็นองค์ประกอบไปด้วย เหมือนเราศึกษาในส่วนที่จะให้ได้มาซึ่ง คุณธรรม ของความรู้สึกในทางให้เกิดความเจริญ ที่เราเรียกว่าความเพียร ก่อนที่มันจะได้มาซึ่งความเพียรนี่ มันก็ต้อง พันพาอุปสรรคอันเกี่ยวกับ สิ่งที่มีส่วนทำให้เกิดความรู้สึกเป็นอุปสรรค ภาษาท่านเรียกว่าความ รู้สึกของธรรมที่เป็นไปเพื่อความเสื่อม ความ รู้สึกอันนี้ <coughs> ก็มีอยู่ในหลักการถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอันตราย ภาษาก็เรียกว่ามันท้อแท้ ก็ไม่ใช่ท้อแท้เพราะมันยังไม่เห็นประโยชน์ ก็เกิดความรู้สึกอย่างนั้น เหมือนกับคำที่ท่านบอกว่า เบื่อต่อการได้ยินได้ฟัง คำสั่งสอน คำสั่งด้วยคำสอนด้วย แล้วก็มีส่วนของความขี้เกียจทำตามนี่มัน ก็เลยท้อแท้ไปหมด อันนี้เราก็ต้องฝึกหัดมีน้ำจิตน้ำใจที่ จะต้องรู้จัก ความหนักแน่นความอดกลั้นอดทน ความอดกลั้นอดทนนี่ ต้องฝืนนะ เหมือนเราฝึกหัดเดินก็ดีนั่งก็ดียืนก็ดีนอนก็ดี ถ้าเราตั้ง โปรแกรมให้ ทำนองนี้มันไม่ใช่เป็นของง่าย เช่นเราจะเดิน ในลักษณะที่เรียกว่า ไม่อยู่ในฐานะตามอารมณ์ ใช้เวลา1 ชั่วโมงนี้มันก็ยังเดินไม่ได้นะ ยิ่งคนทุกวันนี้ก็ไม่ชอบ เพราะติดวัตถุกาม ติดกิเลสกามด้วย วัตถุกามมันครอบงำวัตถุกามมัน สาบทา มันก็เลยทำให้เดินไม่ได้ แต่ก็ มีลักษณะอย่างนี้ ฝึกหัดเดิน ตั้งโปรแกรมให้1 ชั่วโมง เดินด้วย ความรู้สึกที่เรียกว่าไม่ ยินดีไม่ยินร้าย มันทำยากไม่ใช่ทำง่าย สิ่งเหล่านี้ก็ต้องดูตัวเองต้องอาศัยความ ฝึกหัดแบบตั้งโปรแกรมให้ เราจะนั่งก็เหมือนกันแค่นั่งไม่ทำอะไรนี่ นั่งให้ตรงๆนั่งแบบมีลักษณะสง่ารู้ตัวนี่ มันก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกัน นั่งเฉยๆนี่ คำว่าเฉยๆนี้ก็ไม่ใช่นอนหลับนะไม่ใช่หลับ แต่มีลักษณะเรียกว่ารอบรู้ ทำนองนี้มันก็ ถ้าเราฝึกหัดไปก็พอที่จะเห็นว่า สิ่งที่มันเป็นเครื่องหน่วงเหนี่ยว มันก็มาในรูปแบบ ของ ความรู้สึกที่ถือว่า มันไม่มี คุณความดีเป็นส่วนสนับสนุน แล้วก็มันก็มีลักษณะออกมาในรูปแบบต่างๆ ถ้าหนาวมันก็ว่าหนาวร้อนมันก็ว่าร้อนเหลือกมันก็เหลือกยุงก็ยุง ก็ว่ากันไป เหมือนกับคนที่มีการทำอะไรแบบกลางแจ้ง มันก็ตำหนิไปทั่วนั่นแหละ อันนี้ก็ต้องดูตัวเองฝึกให้มีความหนักแน่นขุดให้มีความอดกลั้นอดทน ถ้าเราฝึกหัดนั่งได้1 ชั่วโมง ขึ้นไปก็ถือว่า ก็ไม่ใช่ว่า อะไรให้เกิดความคุ้นเคยนี่แหละ ชั่วโมง ถ้านั่งแบบผู้มี ส่วนที่เรียกว่าเป็นนิสัยหน่อยก็นั่งได้ดี นั่งได้มีคุณธรรม ส่วนที่ทำให้เกิดความรู้สึก ไม่มีอุปสรรคมันก็นั่งได้อย่างสบาย ยืนเดินพวกนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะต้องฝึก <coughs> เดินแบบสมณะ มันเดินแบบสมณะนี่มันดูยากเหมือนกัน เพราะปกติชาวโลกเขาเดินนั้น เดินเพราะถูกผลักไสด้วยอำนาจอะไรสักอย่างหนึ่ง คงจะเป็นส่วนหนึ่งของเครื่อง นำพา ที่เรียกว่าเป็นธาตุ ของ ตัณหา ก็ดูกัน เราก็ต้องฝึกหัดเรา กำหนดให้ ในส่วนรวมในส่วนตัวบุคคล ก็ฝึกไป ปัญญาที่ถือว่า เป็นสิ่งที่จะต้องมีทุกการ จะศึกษาในเรื่องระเบียบ ศึกษาในเรื่องความหนักแน่น ก็ต้องอาศัยความรอบคอบด้วย ถ้าไม่รอบคอบมันก็อาจจะเกิดความรู้สึก ขาดเคลื่อนผิดพลาดได้ เอาความเห็นก็อย่าเอาความรู้สึกของตัวไป เป็นประมาณ ต้องเอาความจริงเป็นประมาณ ก็ฝึกกันอย่างนั้น ถ้าเราฝึกเวลา เข้า ในทานทำหน้าที่เพื่อให้ได้มาซึ่งอุปนิสัยของสมณะ ของผู้ใหญ่ ของผู้ที่เรียกว่ามีภูมิคุ้มกัน มันก็จะได้นำไปใช้ ในการประกอบต่างๆในการอยู่ร่วมกันของสังคม